พี่น้องเอ้ย เที่ยวทางบ่สุดเส้น อย่าสิถอยให้คนย่ำ ตายให้ตายหน้าพุ้น เขาจั่งญ้องว่าหาญ อดสู้เอาเด้อท่าน อย่าหันหลังให้คนหมิ่น สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนะครับกสิมาใน อี พี พิเศษนะครับ ก็คือ เป็น อี พี นะครับ แนะนำเรื่องของ มอดขึ้นข้าวนะครับ ป้องกันได้เคล็ดไม่ลับนะครับ ไม่มีมอดแน่นอนนะครับ ก็คือ มาลองเบิ่งนะครับ ผมสิมาแนะนำวิธีป้องกันบ่ให้มอดขึ้นข้าวนะครับ เก็บข้าวนี่ไว้นานได้เป็นปีเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็คือต้องแนะนำก่อนว่า หลายคนสิเข้าใจว่ามอดเนี่ยมันมาจากไสนะครับบ่บ่รู้ว่ามอดมาจากไสจริงๆแล้วในข้าวนะครับ ตามหลักวิชาการเลยครับ มอดมันไข่ ตั้งแต่ตอนเป็นข้าวเปลือกเลยครับนะครับผมแต่ว่าเวลา เขาเอาข้าวไปสีนะครับ หรือว่าโรงสีเขาซื้อข้าวเปลือกเข้าไปนะครับ อ่าพอเขาสีข้าวเสร็จนะครับ เขาสิฉีดยากันมอดไว้นะครับ มันก็เลยบ่มีมอดไข่ที่อยู่ในข้าวนะครับ มันก็เลยบ่สามารถเติบโตได้นะครับ แต่ว่ายากันมอดนะครับ มันก็สิอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ หลังจากเขาซื้อข้าวมาแรกๆ สองถึงสาม เดือนนะครับ มันอาจสิบ่ทันมีมอด แต่พอ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปแล้วครับ มอดเริ่มมาแล้วครับ แม้นสิเก็บไว้ดีปานใดก็มีมอดคือเก่า นะครับ ที่นี่เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ที่ผมเฮ็ดมานะครับ เป็นสิบปีแล้วครับผมตะกี้ก็ใส่ทั้งใบบักกูด บักพริกนะครับลองมาเบิดวิธีแล้วก็มีมอดคือเก่านะครับ แต่ว่าของผมนี่ก็คือ ใส่เทคนิคก็คือว่าเอาข้าวสารนะครับ ไปกรอกใส่ขวดน้ำขวดน้ำโพลีลินนะครับ ที่เขาซื้อกินทั่วไปนี่แหละครับ นะครับ ผมปิดฝาให้แน่นๆนะครับ มอดบ่สามารถ เติบโตได้เลยครับผมเพราะว่ามันบ่มีอากาศเข้าไปหายใจนะครับ มอดมันก็เลยบ่เติบโตนะครับ นี่ครับผมเขาก็เอาขวดหลังจาก ได้ขวดแล้วก็คว่ำน้ำคว่ำขวดไว้นะครับให้น้ำมันแห้ง นะครับ จนมั่นใจว่าบ่มีน้ำในขวดแน่นอนนะครับ ก็จะค่อยเอามากรอกนะครับ เดี๋ยว ผมพาไปเบิ่งเทคนิคนะครับกรอกเขานะครับ เพื่อบ่ให้มอดขึ้น นะครับ ผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม โอเคนะครับ ประเทศสิพามาเบิ่งเด้อครับ เทคนิคง่ายๆครับ ผมก็ นี่แหละครับ ผมเขาก็เอาข้าวสารนะครับกรอกใส่ขวดน้ำเขานะครับ ขวดน้ำเปล่านะครับ ขวดน้ำโพลาริสที่เขากินแล้วนะครับ หลังจากที่เขาคว่ำจนแห้งแล้วนะครับก็เอามากรอกนะครับเอาข้าวสารเขานะครับกรอกลงไปแค่นั้นนะครับ ผม นี่ครับ ถุงปุ๋ยนึงนี่บ่ได้หลายขวดเลยครับ ประมาณสิบสอง สิบสามขวดนี่ก็ เบิดเลยนะครับถุงปุ๋ยอันที่เขาเอามาจากบ้านนะครับ ผมเฮ็ดอยู่ใช้เทคนิคนี้มาสิบน่าสิสิบปีแล้วครับ เมื่อก่อนนี้ ได้ข้าวมาก็ กินบ่พอครึ่งถุงแล้วครับ ปวกก็ขึ้นก่อนไปตากแห้งตากแห้งก็ได้ส่ำตากแห้งครับเอามาไว้อีกอะ ปวกก็ขึ้นเอ่อขออภัยครับมอดมอดครับมอดก็ขึ้นอีกก็คือมอดมันอยู่ในข้าวอยู่แล้วนะครับยังยังที่แนะนำไปเริ่มต้นนะครับ ก็คือผลสุดท้ายก็กินบ่ทันเบิดดอกครับ หม้อไอ้มอดกินเบิดก่อนก็ต้องได้เอากลับไปบ้านไปให้ไก่ให้กากินคือเก่าครับผมนะครับแต่หลังจากใช้เทคนิคนี้มานะครับครับ เป็นสิบปีแล้วครับผมบ่มีมอดเลยครับปัญหานี้นะครับปัญหาเบิดไปเลยครับ นี่ครับผม กรอกใส่ขวดไว้นะครับผม นะครับพี่น้องนะครับพอเขากรอก ได้เตรียมแล้วพอประมาณนะครับ เขาก็จะค่อยปิดฝาให้แน่นๆนะครับผมมาที่นี่นะครับนะครับพอเตรียมเขาก็ เต็มนะครับ กรอกเต็มขวดนะครับนี่ครับคุณแอร์กีนะครับ แขกรับเชิญพิเศษนะครับนี่ครับผมพอกรอกเต็มแล้วนะครับเขาก็ปิดฝาไว้แน่นๆนะครับก็คือ คันเว้าตามหลักวิชาการแม่นบ่ครับมอดพอเขาปิดเขากรอก ข้าวสารใส่ขวดแล้วนะครับเพราะ ปิดฝาแน่นๆแม่นบ่ล่ะครับผมก็บ่มีอากาศนะครับในเมื่อมันบ่มีอากาศเข้าไปได้แม่นบ่ล่ะครับมอดมอดบ่มีอากาศนะครับมันก็ตายมันก็บ่สามารถเติบโตไปได้นะครับประมาณนี้นะครับผม นี่ครับนะครับเก็บไว้เป็นปีครับบ่มีมอดครับเวลาเขาเอาออกมาหุงมาอย่างนี้บ่มีฝุ่นพร้อมครับ ดูแลง่ายหุงข้าว นี่ครับรับประกันเลยครับบ่มีมอดแน่นอนครับใส่สูตรนี้ใส่วิธีนี้ครับ ครับผมนะครับมื้อนี้ก็มาแนะนำนะครับเทคนิคง่ายๆครับ ลองวิธีนี้แล้วไม่มีมอดแน่นอนนะครับผม อย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อครับช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับไม่มีมอดขึ้นข้าวนะครับผม เจอกัน อี พี ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ